แกงส้มปลาช่อนแป๊ะซะมะละกอ วันนี้ มิตรถา ออนทัวร์และมิตรถาพาไปเที่ยวจะพาท่านมา ทำ แกงส้มแป๊ะซะปลาช่อนและมะละกอ ก่อนอื่นก็คือเราจะต้องเอาปลาช่อนมา ทอด กับน้ำมันก่อนนะครับ
ไม่ทำให้ตัวมันถ่ายเนี่ย
ไม่เราเรานั้น มันก็ทำแป๊บเดียวไม่ใช่เหรอ
พริกแกงยังไม่โขลกเลยพ่อ
เออก็นั่นไง ระหว่างที่เรา กำลังทอดปลาช่อนอยู่นะครับ เราก็มาตำเครื่องแกงเครื่องแกงก็เครื่องแกงส้มก็ประกอบไปด้วย
กระจาย
หนึ่ง พริกแห้งสองกระชาย
กระชาย หอมแดงกระเทียม
สาม หอมแดงสี่กระเทียม แล้วกะปิได้ไหม
ปีใส่
เราใส่กะปิด้วยนะครับ พอเราตำพริก เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไป
มีกระเทียมมีกระชายมีหอมแดงใส่แค่นั้นแหละแกงส้ม
ใส่กระเทียมลงไป อืม
ไม่เป็นหอมแดง ล้างก่อน
ก็ใส่หอมแดงหอมแดงโขลก โขลกให้ละเอียดนะครับ เมื่อกี้ใส่เกลือไปเหรอ
เกลือ
อ๋อใส่เกลือลงไปด้วยนะ แล้วก็ใส่กะปิลงไป ตำให้เข้ากัน
พวกพระพวกอะไรมาเนี่ย พระมาตั้งเจ็ดแปดองค์
พักที่ไหนอะ
ไม่รู้สิ มาบ้านอายง
มาพี่หยงเหรอ
บ้านอายง
มาเมื่อไหร่
มา แกงส้มนะ เปรี้ยวเค็ม
เผ็ดนะเนี่ย
อืม
พริกขี้หนูนะอย่าลืมนะ
อืมถ้าเผ็ดก็กินไม่ได้
เออ
อ๋อหาข้าวเก่ง
อืม
เนี่ยเห็นไหม
ใส่อะไรไปเนื้อปลาใช่ไหม
เนื้อปลา
เนี่ยภาพไปถึงก้นหม้อได้ไง เนี่ยภาพลงไปลึกได้ไง
ลุงกินต้มไปนั่นต้มไป
นี่มันบังอยู่ใช่ไหม
ต้มไอ้นั่นต้มไอ้
โอ้ได้หมดเลยนั่น
ภาพลงไปลึกได้ไงอืม
อืม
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 ดูแจ่มตัวลงไปลึกได้ไง แก้มันบังข้างหน้าอย่างนี้นะ
อืม สามมิติ
อืม เครื่องลงไปอยู่ข้างล่างนี่นะ ภาพมันออกมา
ไม่ตัดก้อย ตัดก้อย โอ้ยมีเรื่อง
โอ้โหพูดอะไรนะ
เดี๋ยวมาแล้วก็มันว่าเรื่องอะไรเรื่องเรื่องเรื่อง
หิวอ่ะ
อืม
อ๋อ พี่หมานเดินมาเลยเนี่ยที่หนูทำแกงส้มแป๊ะซะปลาช่อนไปตัวหนึ่งเดินมาเลย มามาพี่มนต์ลุงก็อยู่นี่แหละมาคุยกันด้วย มาพี่มนต์มาด้วย จะทำฟักทองทำไม่ทันหรอกลุงแต่ทำฟักทองยังไงฟักทองที่ซื้อมา ฟักทองไม่ทันฟักทองลูกไม่ใหญ่ลุงทำ
ใส่ผงชูรสใช่ไหม
ใช่ โอเค ทำยังไวเลยเนี่ย ทำปุ๊บเป๊ะปุ๊บเป๊ะ
ใส่มะละกอลงไป
เรียบร้อยมะละกอแล้วก็ ทำให้ขูดมะพร้าวก็มีขูดไม่ทันมะพร้าวมาจากใต้ลุง
อืม ต้นได้จัง
อืมใช่
มันร่วงคาต้นมันโอ้ยเก่งเก่ง
ถูกความร้อนมันสุกหมดเลย
ลุงก็ไม่เผ็ดหรอกนั่นน่ะ แกงส้มมะละกอ
ถึงก้นเลย
อืม
จับอ้ามจับ
อืม สบายอยู่แล้ว
การพิจิตร
เนี่ยยืน
ไปกินไปกินข้าวแกงกล้วยว่ะ
แกงกล้วย
เออนี่มันนะว่ะกูกินกูไม่รู้ว่าอะไรแล้วกู
กล้วยอ่อนเหรอ
มันไม่อ่อนนะไม่อ่อน กล้วยแก่นี่แหละ สีเหลืองๆก็ทำไปทั้ง
นะยืนยืน
ฮะมันไม่เละ
ไม่เละ
ยืน
คงจะพอดีอ่ะ
เออทำ
แกง
ยืนยืน
เออตัว
เออ
แกงอ้าว ก็รู้ว่ากล้วยเนี่ยมันแกงมันไม่รู้มันใส่อะไรเลยจนป่านนี้ยังไม่รู้เลยแกง
นี่นี่นี่ตำปกติมันต้องคั้น คั้นกินมันจะอร่อย
อืม
เขาทำไม่ใช่ของยากเลยอ่ะทำของง่าย
จับได้ถึงก้นเลย
อืม
ก็จับได้อย่างไง
ทำเยอะคน
สำหรับมันจะแดงหน้าไง
ใช่
ทำเหมือนเราทำเนี่ยเดี๋ยวหนูทำแป๊บเดียวเนี่
ถึงว่า
คือการถ่ายทำเดี๋ยวนี้มันง่าย
ยแป๊บเดียวสามอย่าง เนี่ยทำทำเอาใจ
วิดีโอมันทำง่าย
ทำเอาทำเอาเลยไม่ต้องเรื่องมาก
พอ
เห็นไหมเห็นชัด
มองนี้ไม่ค่อยจับได้
นี่แกงก็โขก
อ่า
อันนี้จับ
เอาเลยนะคุณหมา
นี่เค็มกว่าอ่า
เออมองอันนี้ไม่ค่อยจับได้อันนี้อันนี้
นี่
ใช่
อืมได้
แล้วก็หยุดปุ๊บ
สั่ง
เออ
หลังจากนั้นก็ผสมน้ำตาลใส่น้ำตาลลงไปนะน้ำตาลปี๊บ
ตายตายเลย
เพื่อให้รสกลมกล่อมนะครับ
นี่นะ แดง อืม โอ้ก็ไกลจริงนะไกลกว่าที่จิตจะมั้งอ่ะ หรือหรือมันหรือมันทางทางอะไร
ไม่ มันทางไปถึงท่านไปถึงตรงไปเงี้ย
เออ
เลี้ยวซ้ายไปเงี้ยไปพิจิตรเลี้ยวขวาชนแดนอะไรเงี้ย
ไม่ฉันไม่ใส่ปลาร้านะแกงส้ม
เหรอ
ไม่ใส่
มันบอกว่ามันจะมารับที่ชนแดน
แล้วก็เติมน้ำปลาลงไป
มันโทรมามันคุยกันวาน
รสจัด ความเค็มเค็มเดี๋ยวใส่
แล้วแม่มันก็ต้องสี่ปีห้าปี
หวานแล้วก็เปรี้ยวสามรสอ่ะ
แต่พวกพวกมันเยอะจังเลย
แต่คนแก่แล้วมั้ง
ไม่แก่แล้ว คนรุ่นนี้
อืม
อ่อนกว่าอ่อนกว่า
รุ่นผมรุ่นผมก็ยังเด็กอยู่ดิ
ลองไม่เปรี้ยว
โอ้ยเด็กก็ไม่ถึงหรอกยังไม่ถึงเลย
ทำไมเป็นไรตาย
ไม่แก่ ไม่รู้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะ เดี๋ยว
แถวนู้นถ้าไม่กินเหล้าก็อะ
ไม่ถึงรุ่นหรอกไม่ถึงรุ่นนะ
เดี๋ยวนะ
ถ้าไม่กินเหล้าตายก็ถูกชิงตายเลย
มี
แล้วก็ใส่น้ำมะขามลงไปเนาะ
อืมมะขาม
น้ำมะขาม
เดี๋ยวชิมก่อนเดี๋ยวจะเปรี้ยว
เดี๋ยวชิมชิมชิมรสเปรี้ยวหวานตามใจชอบ
ก็ปลาที่มนซื้อไงมันเหลือเก็บใส่ถุงมามาแกงส้ม กินไม่ได้พี่หมานไม่ค่อยสบายอ่ะ บอกว่าที่หนูหนูจะไปเอาที่แรกหนูจะไปขยำน้ำพริกกลุ่มดองให้ยายสมบอกก็แกงส้มดีกว่า
แกงส้มแป๊ะซะปลาช่อน
ใช้ไอ้มะละกอมะละกอหาง่าย
ใส่มะ ใส่มะละกอ
มะละกอบ้าน
อืมแกงส้มแป๊ะซะใส่มะละกอ
มะละกอต้นบ้าน
อือหือ น่ากิน ได้แล้วได้แล้วพอแล้วอย่าใส่เยอะโอ้ได้ได้โอเค
โอเค
อ่าน่ากิน อ่ามิสเตอร์ถาออนทัวร์ขอขอบคุณ ผู้ชมที่ชมทริปนี้อีกครั้งนึงครับ เที่ยวหน้าได้พบกันใหม่ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวยังไม่สุก เดี๋ยวไปหาแม่ก่อน
มิสเตอร์ถาออนทัวร์ มิสเตอร์ถาพาไปเที่ยวขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการชมรายการของ มาโดยตลอดทริปหน้า เราก็จะได้พบกับรายการอาหารเมนูต่อไป
ไว้ลูกกิน
นะครับสำหรับมื้อเมนูในวันนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้ขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ